สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์ต่อจากคาบที่แล้ว ซึ่งคาบที่แล้วนักเรียนเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาต่อจากคาบที่แล้วค่ะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันนั่นเองนะคะ นักเรียนเรียนคาบที่แล้วมีอยู่สองภาวะใช่ไหมคะ นั่นก็คือภาวะได้ประโยชน์ร่วมกันและภาวะพึ่งพาค่ะ ซึ่งความแตกต่างของภาวะความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน สิ่งมีชีวิตสองชนิดอาศัยอยู่ด้วยกัน ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ และสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้สามารถแยกกันอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าภาวะพึ่งพาสิ่งมีชีวิตสองชนิดอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถแยกกันอยู่ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูการอยู่ร่วมกันโดยฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ประโยชน์และไม่เสียประโยชน์นะคะ นั่นก็คือภาวะอิงอาศัยและภาวะเกื้อกูลค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือบวกกับศูนย์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างภาวะอิงอาศัยกันนะคะ ภาวะอิงอาศัยก็ได้แก่เหาฉลามกับปลาฉลามค่ะ เหาฉลามกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลาม และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับปลาฉลาม จึงอาศัยอยู่ร่วมกันได้ ปลาฉลามไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ ปลาฉลามจะมีสัญลักษณ์เป็นศูนย์ค่ะ ส่วนเหาฉลามก็ได้ประโยชน์จากการกินเศษอาหารของจากฉลามใช่ไหมคะ ดังนั้นเหาฉลามมีสัญลักษณ์เป็นบวกนั่นเองค่ะ ต่อไปนกทำรังบนต้นไม้ค่ะ นกทำรังบนที่สูงโดยอาศัยความสูงของต้นไม้เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ใหญ่ โดยนกไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ จึงอาศัยอยู่ร่วมกันได้ค่ะ ซึ่งนกจะมีสัญลักษณ์เป็นบวกค่ะ เพราะว่าได้ทำรังบนต้นไม้นั่นเอง ส่วนต้นไม้ก็ไม่เสียประโยชน์อะไรนะคะ นั่นก็คือต้นไม้จะมีสัญลักษณ์เป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อไปกล้วยไม้กับต้นไม้ค่ะ กล้วยไม้ใช้เพียงรากยึดเกาะกับเปลือกของต้นไม้ แต่ได้ความชื้นหรือน้ำจากอากาศ เรามาดูคลิปวิดีโอ อันนี้เป็นกบนะคะ ซึ่งอิงอาศัยอยู่บนใบบัวนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป เรามาดูความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ นั่นก็คือการอยู่ร่วมกันโดยฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์และอีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ความสัมพันธ์นี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือบวกกับลบค่ะ ซึ่งจะแบ่งได้สองแบบนะคะ หนึ่งคือภาวะเหยื่อกับผู้ล่าค่ะ เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่า เป็นผู้ได้ประโยชน์ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งถูกผู้ล่ากินเป็นอาหาร เรียกว่าเหยื่อ เป็นผู้เสียประโยชน์นั่นเองค่ะ เช่น เหยี่ยวกับนก กบกับแมลงค่ะ ซึ่งเหยี่ยวกินนกเป็นอาหาร เหยี่ยวจึงเป็นผู้ล่าค่ะ ส่วนนกเป็นอาหารของเหยี่ยว นกจึงเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกล่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ นั่นก็คือหมีล่าปลาเป็นอาหาร ซึ่งหมีเป็นผู้ล่า หมีก็จะได้ประโยชน์นะคะ ดังนั้นหมีก็จะมีสัญลักษณ์เป็นบวกค่ะ ส่วนปลาเป็นเหยื่อค่ะ หรือว่าผู้ถูกล่านั่นเอง ปลาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นลบค่ะ สิงโตล่าม้าลายเป็นอาหาร สิงโตเป็นผู้ล่าค่ะ สิงโตจะมีสัญลักษณ์เป็นบวก ส่วนม้าลายเป็นเหยื่อนะคะ นั่นก็คือม้าลายจะมีสัญลักษณ์เป็นลบนั่นเองค่ะ กบกับแมลงก็เช่นเดียวกัน กบกินแมลงเป็นอาหาร กบจึงเป็นผู้ล่า ส่วนแมลงเป็นอาหารของกบ แมลงจึงเป็นเหยื่อหรือผู้ถูกล่าค่ะ สองนะคะ ภาวะปรสิตค่ะ เป็นการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด โดยสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปอาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยผู้อาศัยเป็นผู้ได้ประโยชน์ และผู้ให้หรือผู้ถูกอาศัยเป็นผู้เสียประโยชน์นะคะ เช่น กาฝากอาศัยและเกาะอยู่บริเวณเปลือกไม้โดยใช้รากดูดสารอาหารและน้ำจากต้นไม้ ส่วนต้นไม้จะสูญเสียแร่ธาตุและน้ำทำให้ต้นไม้อ่อนแอลงค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ปรสิต ภาวะปรสิตเนี่ยค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง นั่นก็คือภาวะปรสิตภายในค่ะ ตัวอย่างเช่น พยาธิใบไม้ตับจะเป็นบวกนะคะ และพยาธิใบไม้ตับเนี่ยค่ะ จะอาศัยในท่อน้ำดีของคน ซึ่งจะมีภาวะเป็นลบค่ะ สอง พยาธิตัวตืดได้ประโยชน์ก็คือเป็นบวกนะคะ ซึ่งพยาธิตัวตืดนี้จะอาศัยในลำไส้ใหญ่ของคน ก็จะเป็นลบนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นปรสิตภายนอกนะคะ ปรสิตภายนอก เช่น กาฝากกับต้นไม้ค่ะ ซึ่งกาฝากจะกินน้ำจะกินแร่ธาตุจากต้นไม้ ทำให้น้ำและแร่ธาตุไม่สามารถลำเลียงไปสู่ใบผลของต้นไม้ได้ ดังนั้น ต้นไม้ก็จะเสียประโยชน์ มีสัญลักษณ์เป็นลบ แต่กาฝากได้ประโยชน์ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นบวกค่ะ เพลี้ยกับต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน ซึ่งเพลี้ยจะมีสัญลักษณ์เป็นบวกค่ะ ต้นไม้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นลบเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ ภาวะการแข่งแย่งแข่งขัน เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองฝ่าย ที่ต้องการทรัพยากรเดียวกัน ทำให้เกิดการแข่งแย่งกันค่ะ ซึ่งภาวะนี้สัญลักษณ์ของมันก็คือลบกับลบค่ะ มันจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่งค่ะ การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เช่น หมีต่อสู้เพื่อแย่งอาหาร กวางต่อสู้กันเพื่อแย่งอาณาเขต สองค่ะ การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เช่น หมีต่อสู้กับหมาป่าเพื่อแย่งอาณาเขต หมาแร้งแย่งกันกินซากสิ่งมีชีวิตค่ะ เรามาสรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศกันนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับประโยชน์และไม่เสียประโยชน์ สัญลักษณ์ของภาวะนี้ก็คือจะเป็นบวกกับศูนย์ค่ะ เช่น ภาวะอิงอาศัยหรือว่าภาวะเกื้อกูล ต่อไปค่ะ ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์จะมีสัญลักษณ์ในความสัมพันธ์นี้ก็คือบวกกับบวกค่ะ ซึ่งก็จะได้แก่ภาวะการได้รับประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพา สาม ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ ซึ่งความสัมพันธ์นี้จะมีสัญลักษณ์คือบวกกับลบค่ะ เช่น ภาวะปรสิต ภาวะการล่าเหยื่อ สุดท้ายค่ะ ต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์ ภาวะนี้จะมีสัญลักษณ์ก็คือลบกับลบนะคะ นั่นก็คือภาวะแข่งแย่งแข่งขันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนดูใบงานนะคะ อ่ะ นักเรียนเปิดใบงานได้เลย ใบงานที่ให้นักเรียนทำในวันนี้นั่นก็คือใบงานนี้ค่ะ นักเรียนดูคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนศึกษาความรู้และเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวอย่างข้อหนึ่งความสัมพันธ์แบบเป็นกลางต่อกัน สัญลักษณ์คืออะไร นักเรียนก็เติมลงไป พร้อมยกตัวอย่างของความสัมพันธ์นั้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ คาบหน้า เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ